ไปเที่ยวไปกิน จะพาไปเที่ยวแล้วก็ไปทานของอร่อยอร่อยตามมาเลย จะอยู่บ้านอยู่ทำไมให้มันเซ็ง ไปเที่ยวไปกิน วันนี้นะคะจะพา เอฟ ซี มาเที่ยวอยุธยา แต่ก่อนถึงอยุธยาเรามาแวะกันที่พระราชวังบางปะอินนะคะ จะพามาที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร ไปแหมดูวิธีข้ามไปวัดของเขาสิคะ เก๋น่าดูเลย ตั้งแต่ไปวัดมานะคะ เป็นร้อยร้อยวัดในเมืองไทย ก็มีวัดนี้ล่ะค่ะ เราต้องข้ามข้ามแม่น้ำเนี่ยนะคะ เพื่อข้ามไปวัด มาลงกระเช้าข้ามไปวัดกันเพราะว่าวัดอะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำไงคะ เราก็เลยต้องนั่งกระเช้าไป แต่มันก็เป็นกิมมิคเล็กๆ น่ารักนะคะถึงแล้ว ข้ามแม่น้ำเล็กๆ แต่ก็สนุกดีค่ะ เขามีตู้รับค่าไฟนะคะ เราข้ามแล้วเราก็ควรจะหยอดให้เขาหน่อยนะคะและนี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ดูโบสถ์ภายนอกมีลักษณะเหมือนโบสถ์คริสต์แบบโกธิก แต่ภายในเป็นวัดพุทธนะคะ วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ โอ้ นาฬิกาแดด นาวาโทอันเฟรดเป็นผู้สร้างถวายองค์สมเด็จรัชกาลที่ห้าและท่านก็ได้นำกลับมาจากมิลานค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมโบสถ์สวยๆ เราไปสักการะที่รูปหล่อของพระองค์ท่านด้านหน้าทางเข้าดีกว่านะคะ เราจะนำ เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามานมัสการ องค์สมเด็จพระจุลจอมเกล้าพระเจ้าอยู่หัวด้วยกันนะคะ สักการะพระองค์ท่านด้วยกันนะคะ ดิฉันนั่งอยู่ภายในโบสถ์นะคะ แล้วก็มองรูปแบบของโบสถ์ซึ่งเป็นแบบโกติก แต่ท่านได้นำมาผสมผสานความเป็นไทยเข้าไปนะคะ ดูสิคะแม้แต่อัศวินถือโคมไฟอ่ะ ดิฉันว่าเก๋มากๆเลยค่ะ คือมันดูลงตัวกลมกลืน สวยงามค่ะ มาเที่ยววัดแล้วมาให้อาหารปลากันด้วยนะคะ อุดหนุนชาวบ้านที่นี่ค่ะ ถุงละยี่สิบเองจบที่แรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปแห่งที่สองนะคะ เราจะไปล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก แล้วก็ไปทานอาหารโบราณชาววังด้วยกันค่ะ เข้าไปมีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะคะ นัดหนุ่มหล่อไว้ที่นี่ค่ะ ตามมาดู หล่อจริงหรือเปล่า อ้าว
แม่สวัสดีครับโอ้นั่งรอนึกว่าจะขึ้นเรือไม่ทันแล้ว
สวัสดีจ้า เอ้ ย
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมครับเห็นก็บอกประมาณห้าโมงกว่าๆเรือออกเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
<laughs> ไปงั้นรีบไปลงเรือกันนะคะ
เป็นไงบ้างครับแม่เห็นว่าไปวัดมาป่ะครับ
อืม ใช่นิเวศธรรมประวัติ
วัดอะไรอ่ะ อ๋อ
สวยเชียวลูก
ครับ
อืม ข้างในเป็นโบสถ์โกธิกนะหนูหนูเคยไปนี่เออใช่
อ๋อโบสถ์คริสต์ เคยไปถ่ายรูปครับแม่โดมเคยไปถ่ายรูป
สวยมากเลย เออ แม่ชอบอย่างนี้จังเลยนะ
ดีไหมฮะ
แล้วดีอะเขาทำเข้าบรรยากาศ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ชอบมากร้านสุริยันจันทรา
โอ
ที่เนี่ยจ้ ริง ๆ แล้วที่นัดกันไว้เนี่ยเพราะว่าโดมว่าเคยมาทีหนึ่ง ใช่และไฮไลท์ของเขาเลยคือเขาจะมีเรือ
อืม
ซึ่งเป็นเรือแบบตกแต่งลักษณะเหมือนตอนรอสอร้อยสิบสามเนี่ยแหละเป็นเรือโบราณ
โอ้ เหรอเออ
แล้วก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาไปเรื่อยๆแล้วไปดูพระอาทิตย์ตกแม่
เออ <chuckles> ใช่
แต่เมื่อกี้แอบ
ได้เวลาพอดีเลย
ไม่รู้แม่อ่านประวัติเขาบอกว่ามันจะเป็นโรงสีเก่านะที่เนี่ย
อ่าน เมื่อกี้แม่เห็นอยู่อืม
ใช่ไหมฮะอ๋อเดี๋ยวนี่แม่มาครั้งแรกเนาะ
มาครั้งแรก
เดี๋ยวเราไปดูโรงสีด้านในตรงนู้นกัน
แต่ก็ชอบนะ ประทับใจเลย
แม่ดูเนี่ยโครงสร้างโรงสีเก่าหมดเลย่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช เห็นบอกว่าปลายสมัยรัชกาลที่ห้า
แล้วเขายังเก็บไว้หมดเลยอ่ะเนี่ยดูดิฮะอุปกรณ์ต่างๆ
โอ้
เนี่ย
อืม
นี่แม่ดู
โอ
นี่ก็ยัง้เก็บไว้อยู่หมดเลยอ่ะ
ใช่ นี่เก่ามากเลยนะแม่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะเออไม่เคย
เก่ามากครับแม่ <laughs> ไม่เคยเห็นเลยนะแม่ จริงๆอันนี้เหมือนจะเป็นเครื่องจักรไอ้น้ำอยู่เลยไหมเนี่ยฮะ
อืม นะแล้วดูมันใหญ่โตใช่ใช่ไอ้น้ำ
สวยมาก เนาะยังเป็นหม้อไอ้น้ำอยู่เลย
อืม ใช่ โอ้โห
สวยมากนะฮะ
<chuckles>
คราวที่แล้วโดมมาตรงเนี้ยมืดไปแล้ว
เออ
คือด้วยความที่ว่าพอมาถึงรีบลงเรือ พอลงเรือออกไปสวยพระอาทิตย์ตกกลับมามืดหมดไม่ไม่เห็นรายละเอียดตรงนี้
เออ มืดหมด เออ
แล้วเดี๋ยวพอล่องเรือกลับมาเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันตรงนี้นะครับ
ใช่
แม่เจ้าหน้าที่ก็เอา welcome drink มาให้เนี่ย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้
สีสวยด้วย
สีเข้ากับชุดเลยนะครับ <laughs> อ่าชนครับแม่ไอ้ยา
<chuckles> อัญชันแน่เลย อืม ร้อนๆมาสดชื่นเลยเนาะ
สดชื่นเลยใช่ เดี๋ยวเราไปที่เรือกันดีกว่านะครับ
ใช
อ่าแม่ไม่รอแล้วแม่ไปแล้ว
่
ดีไหมฮะ
ดีมากเลยอ่ะ
นี่เราขึ้นเรือเนี่ยเจ้าหน้าที่มารอกันหมดละ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
โอ้
โอ
เวลาได้เลยนะลูกที่จะดูพระอาทิตย์น่า
้แม่ดู decorate เขาโอ้ เป็นไงฮะ
สวยงาม
โอ้
ดีเลยนั่งข้างในเลยไหมหรือนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ดีกว่าเนาะ
สวยไหมครับ นั่งตรงนี้เนาะหรือจะนั่งโซฟา
เออ แม่ว่านั่งตรงนี้ดีนะเออ
โอเคนั่งตรงนี้กัน ดูวิวกันแม่
ใช่
โอเคพร้อมแล้วครับ
<laughs> เวลาได้เลย
เดี๋ยวเราออกเรือกันดีกว่าพาไปชมพระอาทิตย์ตก
<laughs> ค่ะ
ที่แม่น้ำเจ้าพระยาณอยุธยานะครับ
ณอยุธยา <laughs>
และนี่ก็คือบรรยากาศของเรือสุริยันจันทรานะครับเป็นไงบ้างแม่
ใช่ ดีลูกมันเหมาะสำหรับการพาแขกต่างชาติ
โอ้นะถ้าฝรั่งมาชอบตายเลยอ่ะใช่
นะหรือคนสนิทเออชอบตายเลยหรือพาคนสนิทมาเที่ยวแบบ private อ่ะ
ถูกหรือไม่ผมว่าหรือว่าผู้ใหญ่แบบเพื่อนๆแม่หรือว่าแม่แนะนำเขาน่าจะชอบเนาะ
อืม ใช่ เออ
ไหว้พระอะไรเสร็จก็มานั่งเรือ
ใช่มานั่งเรือดูพระอาทิตย์ตกมานั่งแม่น้ำนิดหน่อยทานขอ่งว่าง
ดูพระอาทิตย์ตก เนาะ ใช ทานของว่างแล้วก่อนกลับขึ้นฝั่งไปทานอาหารเย็นกัน
อ่าแล้วก็ขึ้นไปทานอาหารเย็นอืมเข้าท่าสวยงาม
สวยงาม จริงๆเมื่อกี้ที่แอบพูดไปอ่ะเพิ่งรู้ว่าแม่น้ำเนี่ยมันเป็นแม่น้ำสายย่อยที่แยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาคือแม่น้ำน้อย
อ๋อแม่น้ำน้อยอ๋อ
อ่าเราก็แอบคิดว่านึกว่าเจ้าพระยาก็คือสายที่จากอยุธยาตรงเข้ากรุงเทพเนาะที่ไหนได้เขามีสายย่อยอีกเยอะเลย
ได้ อืม
ซึ่งตอนนี้เราล่องอยู่แม่น้ำน้อยนะครับจริงๆพอมาอยุธยาเนี่ยเอ่อบางคนจะนึกถึงแต่ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทานกุ้งแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆกิจกรรมล่องเรือที่เนี่ยเขามีมานานแล้วนะจริงๆฮิตมาก่อน
<chuckles> มีมานานแล้วใช่ใช่
ที่กรุงเทพด้วยมีหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าผมว่าจริงๆอันเนี้ย
อืม
ชอบตรงที่ทำไมป่ะคือพอล่องเสร็จอะครับแม่แล้วเรากลับขึ้นไปกินข้าวบนฝั่ง
ไปทานข้าวใช่
เพราะจริงๆผมว่ากินข้าวบนเรือบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่ามัน เข้าใจมันต้องขนพวกอุปกรณ์พวกแคทเทอริ่งต่างๆขึ้นมาบนเรืออย่างเงี้ยบางที
เออใช่อาหารอาจจะไม่
อาจจะไม่ร้อนไม่สดไม่ใหม่เหมือนแบบทำจากครัวออกมาแบบจากบน่ฝั่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ อา ใช อืม
นี่เดี๋ยวก็เราก็กำลังกลับเข้าฝั่งแล้วแม่นะ
อืม เอ๊ะเราไม่ต้องกลับเรือเหรอ?
<laughs> ตอนนี้เรากลับเรือเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่นั่งเพลิน
อ๋อนี่เรากลับเรียบร้อยแล้วเหรอ อ๋อ
<laughs> นั่งเพลินแสดงว่าเพลินจริงเพลินไหมฮะ
เออแสดงว่านิ่ง ไง เลยไม่รู้ว่ากลับ
งั้นชวน ชวนคุณผู้ชมหน่อยแม่วัยวัยสว
<laughs> วัย สว ใกล้ เจ็ดสิบ มาได้นะคะ
<laughs> สบายเลยนะครับ
<chuckles> สบายเลยค่ะ ใส่รองเท้าที่เหมาะ ๆ หน่อย แล้วก็ใส่กางเกงนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินลงเรือ แล้วก็เผื่อเดินยาว <chuckles>
จริงจะได้ทะมัดทะแมงนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะแต่ตอนแรกอะแม่กะจะเอาผ้าซิ่นมาใส่นะ
เดี๋ยวเรามุ่งหน้านะ
ให้เข้ากับบรรยากาศ เพราะเห็นลิซ่า
อ๋อเจ้าพระซินอ๋อเฮลิซ่าใส่
จริง เห็นลิซ่าเพิ่งใส่ไงที่ไหนได้ลืม <chuckles>
โอ้น่ารักเชียว โอ้คุณแม่ก็อัปเดตนะครับเนี่ย
ใช่
<laughs> น่ารักที่สุด
เห็นอยู่ <chuckles> อย่างที่บอกไว้อะค่ะว่ากลับขึ้นมาเราจะได้มาทานอาหารซึ่งจัดแบบชาววัง ทุกอย่างประดิษฐ์ประดอยมองแล้วมีคุณค่า
สวยมาก
ใช่
สวยจนไม่อยากกินเลยอ่ะ <laughs>
ไม่อยากทานเลยอะ <chuckles>
เดี๋ยวเราไล่เมนูกันหน่อยไหมวันนี้เรามีเมนูอะไรกันบ้างแม่ตั้งแต่ตรงนู้นเลยปูหลน
อื ม ตั้งแต่ตรงนู้นปูหลนผักสด
ครับ
กุ้งซอสมะขาม
ถูกต้อง
กุ้งเผา
อ่า
แกงรันจวน
โอ้โหนี่แกงโบราณชอบมากชอบช่อบแกงนี้มาก
ใช ช่อม่วง
ช่อม่วง
อันนี้ก็มีลุมกับถุงทอง
ครับถุงทอง
ห่อหมก
ห่อหมกไม่รู้ห่อหมกอะไรนะฮะอันนี้นะฮะ
<chuckles> อืมต้องลองชิมดู
เดี๋ยวต้องลองชิมดู งั้นเราชิมกันเลยแม่เอาไหมคือไม่ใช่อะไรหิวแล้วฮะตอนนี้
จ้ะ อืม โอเค
<laughs> อยากกินแล้วอ่ะมาเรามาชิมกันนะแม่เนาะ
<chuckles> ใช่ ก็ชวน เอฟ ซี ทานไปกับเรา ดูข้าวสิคะ
ทานไปด้วยกันนะครับ
แม้แต่ข้าวก็ยัง
ใช
ประดิษฐ์มาซะสวยเชียว
่ งั้นขออนุญาตนะแม่นะเดี๋ยวตักห่อหมกให้แม่นะ
จ้ะ จ้ะ
จะได้ชิมว่าเป็นห่อหมกอะไร
คุณครับอืม
ห่อหมกปลาห่อหมกอะไร
รสชาติปูหลนเขานะคะ ก็มีความเปรี้ยว ความเค็ม ความหวานนิดหน่อยพอดีเป็นรสชาติของปูหลน
อือฮึ
แต่ถ้าคนชอบเผ็ด ก็น่าจะต้องขอลูกโดดมาใส่นะคะ เพราะเขาทำรสชาติกลางๆไว้
อืม
ตอนนี้อยากจะชิมกุ้งเผาเขาหน่อยละ
อืม
กุ้งเผาต้องชิมก่อนนะ เดี๋ยวเย็นแล้วไม่อร่อยนะ
ใช่ใช่ต้องทานร้อนๆนะแม่เนาะกุ้งเผาเนี่ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเย็นแล้วไม่อร่อย
โดมว่าแม่ต้องตามมายำมะม่วงเอ้ยไม่ใช่มะม่วงเขาเรียกอะไรฮะส้มโอใช่ไหมฮะไปด้วย
ยำส้มโอ
บางคนนะอาจสงสัยนะครับว่าเอ๊ะนี่ episode เจ็ด แปดแล้วทำไมผมเพิ่งโผล่หน้ามานะฮะจริงๆต้องบอกว่าผมเนี่ยก็แอบจะอยู่เบื้องหลังเนี่ยแหละนะฮะเคยไปถ่ายคุณแม่ในเทปบางกระเจ้ามาด้วยจริงๆอ่ะก็คือคุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบเที่ยวแต่เราก็แนะนำว่าคุณแม่ถ้าเที่ยวเนี่ยทำไมคุณแม่ไม่ถ่ายไปด้วยเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยช่องมีคนติดตามก็สามารถที่จะ ทั้งเที่ยวด้วยมีเพื่อนใหม่ด้วย
อืมค่ะ
ก็เลยกำเนิดเป็นช่องไปเที่ยวไปกินขึ้นมานะครับ
อืม
เนี่ยเราก็มาปรึกษากันนะฮะในทริปนี้กับคุณแม่นะทำไมคุณแม่เนี่ยไม่ย้ายคลิปตั้งแต่
ค่ะ
อี พี แรกเลย
ค่ะ
จนถึง อี พี เนี้ยที่ผมมาปรากฏตัวอยู่เนี่ย
<laughs> แขกรับเชิญ
ย้ายมาอยู่ในช่อง Dome Pakorn Lam ออนไลน์ก็คือช่องของผมเอง
ค่ะ
ก็อยากจะฝากนะครับรายการไปเที่ยวไปกินของคุณแม่ของผมไว้ด้วยเพราะว่า
ค่ะ
คุณแม่ก็ ยังเป็นวัยที่สดใสยังมีแรงเที่ยวนะครับแล้วก็เหมาะเป็นคอนเทนต์ที่เหมาะกับ ผู้สูงวัยหรือวัยเกษียณต่างๆที่ยังมีความสดชื่นยังมีความอยากเที่ยวยังมีแรง่เที่ยวอยู่
ค่ะ ใช คือไม่อยากให้อยู่บ้านเฉย ๆ น่ะค่ะ
ถูกต้องครับแล้วคุณแม่เองก็ตั้งใจที่จะแนะนำที่เที่ยวด้วยบางคนอาจจะดูเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะหาข้อมูลใหม่ๆในการไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆใช่ไหมครับอยากให้แม่ฝากช่องกับแฟนๆที่ดู
ออก ไปเที่ยวไปกินค่ะใช่
Dome Pakorn Lam ออนไลน์ไว้หน่อยได้ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ ก็อยากจะฝากแฟน ๆ ของปกรณ์ลำออนไลน์นะคะ ให้มาลองชมคลิปของคุณแม่ ไปเที่ยวไปกิน ก็พาไปเที่ยวไปกิน ไปไหว้พระ คือไม่อยากให้อยู่บ้านเฉยๆค่ะ ออกมาเถอะค่ะ มาหาประสบการณ์ใหม่ๆ สนุกด้วย ได้อะไรที่เพลินตาเพลินใจ มีอะไรแปลกๆเยอะแยะทุกทริปเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ ตามดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยนะคะ
งั้นเรามาปิดคลิปนี้กันไหมครับแม่
ใช่
ดีเนาะ
หิวแล้วอ่ะทานอะไรนิดหน่อยไปน้ำย่อยมาแล้ว
หิวแล้วเนาะ ใช่เดี๋ยวมาวางยั่วยั่วน้ำลายมากเลยตอนนี้จริงๆก็อยากจะย้ำอีกครั้งนะครับว่าใครที่ติดตามไปเที่ยวไปกินอยู่หรือใครที่ติดตาม
ใช่ค่ะ <chuckles>
Dome Pakorn Lam ออนไลน์ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยคลิปรายการไปเที่ยวไปกินของคุณแม่ผมนะครับจะมา
ค่ะ
on air อี พี ต่อๆไปเนี่ยในช่องนี้เท่านั้นรวมถึง อี พี เก่าๆเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ที่ช่องนี้เท่านั้นนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
ค่ะทานข้าวไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ